พร้อมยัง ลุยยิงยิงเลยว้าวยิงยิง ยิงเลยยิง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 ว้า ยิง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  โอ้โห โอ้โหจริงจังจริงจัง โอ้โห โอ้โหรัวรัวรัว เร็วเร็ว
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องน้องสกายลูกแม่วีด้วยครับ
นี่เมื่อกี้บอกสกายว่าถ้าทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราจะไปเล่นเกมซอมบี้กัน มาลุยเกมซอมบี้ มาพร้อมยัง แม่หยอดเหรียญแล้วนะ ลุยยิงยิงเลยว้าวยิง ยิง ยิงเลยยิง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 ว้า ยิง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 นู่น จบแล้ว game over ขอเล่นอีกเกมหนึ่งมา เดี๋ยวหยอดเหรียญกัน โหไหวไหมเนี่ย ไหวไหม ไหวไหมเนี่ย พร้อมยัง รอกัน พร้อมยัง มาแล้ว ยิงเลยนะ แล้ว โอ้โหท่าจริงจังโอ้โหท่าเล็งท่าเล็ง โอ้โห เริ่มยิง ยิงเลยยิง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 โอ้โห โอ้โหจริงจังจริงจังโอ้โห โอ้โหรัวรัวรัว เร็ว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  โอ้โหยิงเลยยิงยิงว้าว โอ้โหยิงยิงเสียงสนั่นเสียงสนั่นเลย เป็นไงเป็นไง โอ้โหท่าได้ท่าได้ โอ้โหโอ้โห ยิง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 ยังไม่หมดยังไม่หมด เร็วเร็วยิงต่อยิงต่อ ยิงต่อยิงต่อ ยิงต่อยิงต่อ เร็วเร็วเร็ว เร็ว อ๋อ อ๋อ ยิงเลยรัวรัวอ๋อ อ๋อ ยิงยิงยิงอีก ยิงอีกกด กด ว้าวยิงเลยยิง ได้ยังได้ยัง ยิงอีกยิงอีก มา เร็ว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 โดนนะโดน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  เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่ เร็วเร็วเร็ว ยิงเลยยิง ยิงยิง เนี่ยนะยิงเลย เร็ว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  เร็วเลยยิงยิงยิง ยิงเลยยิง ยิงลุยลุยเลย โหแม่นมาก แม่นมาก ยิงเลยเอ้ย
เสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อย
อะไรอีก
เรียบร้อยโนโน ครบแล้ว2เกมกลับบ้านกลับบ้าน